มาฮันเลย
เคลียร์ยอดให้เขายังเกมให้ลูกค้า
เคลียร์แล้วเคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้วเริ่มใหม่แล้วเนี่ย
NT เล่นนี่เล่นปิงใน airdrop ตัวแม่งอยู่ไอ้นี่ไหมตัวแม่งอยู่กล่อง airdrop แต่แม่ง emo พวกกูขอบวงแบบเปิดปิงอ่ะเปิดปิงใส่อ่ะเล่นโคตรเที่ยหลอดเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคนโดนมาคนโดนโดนไปสองคนมั้ง
แทงเลยครับ
แล้วกูแล้วกูแล้วกู
สันติยอดสันติมาครับ
กูบัฟไปเลยมันไปเล่นเที่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอน้องกับพี่ไม้มาพี่ไม้โดน
เออพี่เกมพี่แจ็คอยู่ไหนอ่ะ
พี่สันติโอนแล้วครับนู่นน่ะคนที่ถอดเสื้อใส่กล้องอ่ะไอโฮมบอกไปแล้วไอโฮมบอกไปแล้ว
เคลียร์ลูกค้าก่อน
เหลือสามเจ็ดสี่นะครับ
เดี๋ยวเพิ่งโอนกันนะครับเดี๋ยวเคลียร์เงินให้ก่อน
เรียบร้อยครับเคลียร์หมดครับมาเลย
ไหนครับ
อุ้ย player ห้าแสนมาแล้วดิตัวตุยมาแล้วดิสามแปดสามนะครับสามแปดสามนะครับ ไอดีเจ้าสามแปดสามครับผมเข้าแล้วครับห้าแสนเข้าละ
แทงเลยพิมพ์ราชาแล้วโอนเงินไปที่สามแปดสามนะครับ
ข้างหลังเขาไม่ต้องสนใจครับข้างหลังอาจจะมีเรื่องมีราวกันนิดหน่อยครับมาเล่นกันดีกว่าครับอุ้ยพี่ไทคูณมาแล้วดิไอเจ็ดมาครับมาครับจะตีกันครับมาเล่นดีกว่าครับตรงนี้ครับผม
ดูให้หน่อย
อ่าเนี่ยกำลังดูอยู่รอดูไทคูนอยู่อ่ะพี่ไทคูนโอนมาแล้วพี่นี่โอนมาแล้วเดี๋ยวกูเช็คชื่ออีกทีนึงนะเพื่อนแป๊บนึง
เออ
เมอร์ลินสันติมองอ่ะอ่าไทมอนโอเคเพื่อนครบละ
ครบเนาะปิดแล้วนะ
ครบครบครบปิดปิด
ไปละนี่ก่อนครับ
ไปไปไปพี่ไทคูนลงเสียน้ำเงินแล้วพี่น้ำเงินมาโอ้โห
สวย
เจ็ดเพื่อนสวยครับพี่ไทคูนสวยจัด
เคลียร์เงินให้ลูกค้านะแล้วก็มึง
อ่าเคลียร์อยู่
เออเปิดรอเลยแป๊บนึง
คุณ
ไม่รู้ครับตัวเขาอยู่ตรงกล่อง
น่าจะประมาณเหมือนเหมือนเน็ตหรืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะจริง
แต่แต่ยอม
ฟิลฟิลฟิลดึงเน็ต
ยอมรับเลยครับว่าเรื่องมันทุเรศจริงครับขอโทษด้วย
ใช่จริงครับพวกหนูยัง
ทุเรศจริงครับทุเรศจริง
จริงทุเรศจริงพวกหนูก็ยังไม่รับ
แล้วคนโดนกี่แก๊งครับแก๊งไหนโดนบ้าง
มีมี เอ็น บี เอ ครับเพราะว่าพอเพราะว่า
โดนโดน คนเดียวแล้วก็ บอกพอห้ามแล้วเขาก็ไม่
สองคน
สองคน
นั่นแหละครับ
สองคนครับพวกผมเตือนละ
พอห้ามแล้ว แล้วมีคนที่สองแล้วเขาไม่ฟังพวกผมก็เลยบอกตมไปเลยทางนั้น
อ่ะคือคนคนแรกก็คือคุณสั่งไปแล้วใช่ป่ะหยุด
ใช่แต่คนสองไม่มีพี่เตือนเราเตือนเราด้วยเราตะโกนเตือนเลยพี่แต่เขายังตัดสินใจที่จะทำอ่ะ
ใช่ครับ สั่งแล้ว
ใช่ตะโกนแล้วแต่ก็แบบ
ตะโกน
แทงอยู่ดีอะ
แบบไอ้นี่เลยอะ
คือคือฝั่งผมอ่ะเห็นเห็นเขาอีโมลมใช่ไหมผมก็บอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยให้เขาออกไปเลย
ใช่ คือคือตรงนั้นคือตกใจกันหมดแล้วว่าอีโม
ใช่ พวกผมงงกันหมดเลยครับ
ใครแล้วก็กำลังมองหาว่าใครโดนอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยไงครับ อาจจะเป็นตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเพราะภาพหรือเป็นเพราะอะไรด้วย
พอพวกผมแบบหยุดคุยกันอ่ะก็ยังตัดสินใจแทงพวกผมต่อ
ใช่ตอนนั้นที่ผมขอพูดแล้วนะผมเป็นศพอะผมก็พูดว่าอย่าเพิ่งแทง
ใช่
เพราะมันแบบมันไม่เห็นตัว
พวกผม บอกให้หยุดแล้ว
อืมเอาเอาไงครับคุณจะเอาไงคุณเสนอเลยผมให้คุณเสนอก่อน
ห้าแสนได้เล่นนะครับ
ขอขอปรึกษากันแป๊บนึง
ได้ครับได้ได้ได้ครับได้
ปรึกษา
เพราะเพราะมันเป็นความผิดพลาดของแก๊งผม
ได้รอได้ครับเอาเลยเอาเลยเต็มที่
จริงๆ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เอาเลยครับเอาเลยเอาคุยกันเลย
มาครับมาครับมา
แผลรักษาไม่
มึนเลยอะมึนเลยอะยืนอยู่เฉย
ได้ดี
เออไอ้เหี้ยมึนจัดเลย
ล่วงเลย
ไอ้เหี้ยงงจริง ไอ้ผมแดงอะผมเห็นนะไอ้ผมแดงอะไอ้เหี้ยอีโมแบบร้อยเมตรหลามไอ้เหี้ยเป็นพันอะดูทรงแล้ว
เออไอ้เหี้ย อีโมอีโมห้าไมล์
ไอ้เหี้ยโคตรไกลอะ
อีโมแบบ Wi-Fi
ใช่พี่มัน ping แบบมันเหมือนดึงปลั๊กเน็ตอะไรเงี้ยประมาณนั้นพี่
อีโมโคตรไกลอะผมเลยผมเลยแบบมึงจะเล่นอย่างงี้ใช่ไหมแบบพูดไปเลยอะ
คนที่นงที่นอนอยู่ตรงนั้นนะครับระหว่างรอผมคุยกันมามาเล่นก่อนได้ครับผมเล่นก่อนได้ครับมาเล่น
พี่เกมยังปั่น
ไปแล้วไปเราอ๋อรอบนี้มันมันมอบเลยเว้ยมันมอบ
มอบดีมันผิดอ่ะ
ทำไมไม่มอบนี่เฮียเลยนะ
ขนาดกูชุบคนที่สามมันยังวิ่งมาปาดกูอีกอ่ะไอ้เหี้ยกูชุบอยู่อ่ะ
เป็นผมผมเปิดแล้วครับตอนนี้
เอ่อให้เป็นของ airdrop ลูกเมื่อกี้หมดเลยได้ไหมครับ
โอ้โห
โอ้ไม่ค่อยคุ้มมาสิ
ทุเรศไปปะเฮียทำต่อหน้าคน
ทำอย่างนี้ผมพวกผมก็ทำได้ดิ
มีใครจะลงอีกไหมไม่มีปิดอะนะมีไหมครับ
ครับแป๊บนึงนะครับ
โอเคงั้นปิดนะครับ
แก๊ง
พี่แจ็คพี่
สีอะไรอะแก๊งสีอะไรวะ
อ่ะมาลุ้นกัน
สี
สีชมพู
สีชมพูพี่ชมพูชมพู
หรอ
เออเออ
ทำทำไม
พี่เลมอนน้ำเงินล้านหนึ่งอะพี่ผมว่าตอนนี้เปิด
กูก็ไม่รู้พี่อะกูเห็นพี่กูตายกูก็นึกว่าข้าวหมด
ถือว่าพี่เปิดนะ
เหี้ยอย่างหาข้าวหมด
เออยังถามเลยข้าวพี่กูหมดเหรอ
โอ้โห
ท้องเป็นรูขนาดนี้บอกข้าวหมด
ไอ้เหี้ยผมวิ่งมาไกลแล้วไง
เสียงดังซึบอ่ะข้าวหมดอ่ะ
สองสอง M ได้ไหมครับสองคน
โอเคครับ
สอง M
ลงเลย
เอาชมพูต้องมัน
ไม่ไม่ไม่ชีวิตชีวิตพี่ผมไม่ได้มีค่าแค่นั้นเลยดิ
พี่ผมไอ้แล้วอะ
แทงเลยครับ
ได้ครับลงเลยครับไอ้สิบพอ
ครับ
มาเลยมาเลย
เออพร้อมพร้อมเท่าไหร่ครับหมายถึงว่า
อุ้ยว่าไปครับพี่ชาย
ถ้า ถ้าเล่นพร้อมเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่ใช่ช่วงเนี้ยครับ
เอาช่วงไหน
พรุ่งนี้โต๊ะอาจจะเปิดสักประมาณห้า
ยังไม่แน่ใจเลยครับ
เอางี้เราติดกันไว้แผนหนึ่งแล้วกัน
หลัง airdrop
เดี๋ยวเราผมไปหา ถ้าคุณสักเดือนหน้าอะไรเงี้ย อย่างงี้โอเคปะ
คุณห้าแสนได้เล่นนะครับ
ติดไว้ประมาณเดือนหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่เดือนหน้า
เอาจริง ๆ นี่ถอยหลังให้แล้วนะเพราะที่นัดตอนนั้นกันไว้ก็หลัง story พวกผมจบนะ ผมก็จะตัดสินใจจะเล่นอ่ะ
นั่นนะตอนนั้นที่ที่ที่คุยกันไว้ที่ว่าทางสภาก็บอกแล้วก็ตรงนั้นก็คือแบบว่าถ้าอาวุธทางพวกนี้พร้อม
ไม่เป็นไร
ถ้าทางนี้พร้อมก็อาจจะไปเล่นอาจจะไปหาเป็นฝ่ายไปหาเองด้วยซ้ำอะค่ะ
อ่า
ที่ที่คุยกันไว้นะตรงนั้น
อันนั้นอันนั้นคนละส่วนนะ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือเรื่องอันนี้คือคนละเรื่องนะครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้เรื่องเนี้ยผมให้เวลาคุณแค่ถึงเดือนหน้า แต่อาจจะแบบหลายๆวันหน่อยแบบไม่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 มีวันเป๊ะอะไรเงี้ยแต่เดือนหน้าแน่นอน
เหลือยอดไทมอนนะครับ ไทมอนได้เล่นครับ
ติดไว้แผนหนึ่ง
มีใครจะลงอีกไหมครับมีใครจะลงอีกไหม
อย่างงี้ โอเคปะ
พอได้นะครับมีใครจะลงอีกไหมไม่ลงจะปิดแล้วนะครับโอเคครับปิดนะ
แป๊บนึงนะครับ
พี่พี่ว่าไง
ลองลองคุยกันนะครับลองคุยกัน
ปิดแล้วนะครับผมลุ้นกันครับพี่มาครับมาเฮงๆเรื่อยๆพี่ไทมอนลงน้ำเงิน
อ่ามีมีทางอื่นไหมครับ
ไม่มีเวลาเตรียมตัวตั้งเยอะเลยนะหรือว่าทำไมมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อ่าอยากฟังทางอื่นครับผมมีมีไหมครับพอมีไหม
โอ้ยวิธีนี้ผมไม่อยากเรียกอะไรเลยดิมันเป็นวิธีที่แบบส้นตีนจัดเลยขนาดเพื่อนในแก๊งเตือนก็ยังไม่ฟังอ่ะผมก็ต้องกระทืบแก๊งเพื่อให้ไปเตือนมันอีกทีนึงอ่ะให้มันฟังให้ได้อ่ะไม่งั้นแก๊งก็เดือดร้อนเรื่อยๆอ่ะ
อันนี้เข้าใจครับ
เรียบร้อยครับผมเคลียร์หมด
อันนี้เข้าใจใช่ปะ
เข้าใจ
เพราะว่าแก๊ง
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
แก๊งเตือนไปแล้วไงคือผมก็เข้าใจว่าแก๊งเตือนแล้ว
อยาก สั่งสอนว่าแบบเขาทำผิดแล้วแก๊งต้องมารับผิดชอบประมาณ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นั้น
อ่าเข้าใจครับอันนี้เข้าใจ
อันนี้ผมเข้าใจครับ
ถ้าผมไม่ทำอะไรเดี๋ยวเขาก็ไปทำอีกอ่ะ
ไม่ขอชื่อขอชื่อคนทำได้ไหมครับ
ขอชื่อได้ไหม
มาครับผมมาครับมาครับข้างหลังนะครับใครที่นอนดูผมคุยกันอยู่นะครับระหว่างเราคุยกัน
ชื่อ
เอง
ลูค่ะ
ได้นะครับ
นะ
ชื่อลูครับลู
ลูค่ะรู
ไอ้คนนะครับคนไหนวะพี่โฮมที่ไอ้นี่เราอะที่เรา
ผมแดงผมแดง
แดงคู่เลยเหรอ
แดง น่อันนี้มีคนเดียวน่ามีคนเดียว
คนเดียวค่ะคนเดียว
คนเดียวแต่อีโมสอง
ผมแดงมีคนเดียวในแก๊งครับ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่อีโมสองไงไบร์ทอีโมไปสองคนไงทำคนเดียวอ่ะทำคนเดียวเลยอ่ะฮาวดองอ่ะฮาวดองดองอ่ะ
จะเตือนแล้วเนาะ
ตามนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันอย่างอื่นไม่มีละเพราะว่ามันผมไม่อยากเรียกอะไรมันมันคือถ้าผมเรียกมันก็ดูดูน่าเกลียดเหมือนกัน
เข้าใจครับเข้าใจ
มาเรียกเพราะโดนแทงปิงที่อะไรเงี้ยมันทุเรศอะ
ครับเข้าใจครับ
โอเค ตามนี้
ขอขอโทษเรื่อง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นั้นด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอโทษครับ
งั้นผมของั้นผมก็ขอโทษด้วยครับที่พูดใน airdrop ครับ
ขอโทษด้วยครับ
เข้าใจ
บางส่วนก็ขอโทษด้วยครับที่
อารมณ์
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คนโดนผมเข้าใจครับ
เข้าใจครับ
เป็นผมโดนผมก็เหมือนกัน
เอาผมงั้นแยกย้ายเลยครับ
ขอขอโทษทีครับ
ขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
คุณโอ๊ค
เต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโอ๊คนะครับคุณโอ๊คใส่มาเลยครับ
มามามาละเปิดต่อเปิดให้
เมื่อกี้ออกเสมอเพื่อน
เออเอาละเสมอ
มาครับมามาครับอย่าเพิ่งไปไหนครับอย่าเพิ่งไปไหนกันครับมาตรงนี้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปไหนกันครับมาตรงนี้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับมาแวะตรงนี้ก่อนได้ครับ มีใครจะลงอีกไหมครับมีใครจะลงอีกไหม